เอาเป็นว่าเริ่มต้นจากตัวแรกเลยละกันตัวแรกก็คือ
ค่ะ
นี
ครีมหน้าเด้ง
นี่ตัวนี้นางเอกของเขา
่ ใช
ถูก่ต้องถือว่าเป็นตัวแรกผลิตภัณฑ์แรกของบริษัท
เลยค่ะ ค่ะ
16 ปีมาแล้วนะครับและเราเป็นคนที่ทำ
จริงค่ะ
overnight mask หรือว่ามาร์คค้างคืนเจ้าแรก
จริงค่ะ
ถูก
พอมาปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนจะแบบว่ามามาร์คค้างคืนบ้าง
จริง ใช
อ่าค่ะ
ตอน่เช้าลากออกเนี่ยคือเรานึกแล้วเราก็ยิ้มในใจแต่คิดว่า
ค่ะ
เราเนี่ยคือแบบ
เป็นผู้
ผู้
บุกเบิก
บุกเบิก
บุกเบิกแล้วเราเป็น
เนาะ
ค่ะ
เทรนด์แรกเลย
ใช
ส่มัยก่อนคนเนี่ยแค่ทา
อืม
day cream night cream นี่ก็เก่งแล้ว
ค่ะใช่
อืม
นะครับแต่เราเนี่ยสร้างอุปนิสัยให้กับคนทั่วไปคือ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเกิดเปรียบเทียบตัวเราเหมือนดังต้นไม้
ค่ะ
ค่ะ
การทา day cream night cream เนี่ยเหมือนกับการรดน้ำและให้แสงแดด
อื
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องได้ทุกวัน
ม
จริงค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้นะครับตัวพอกหน้าเด้งเนี่ยเปรียบเสมือนการใส่ปุ๋ย
ค่ะ อ
โอ
คือ้
้
อ
คุณผู้ชมไม่ต้องทาหรือว่าพอกทุกวันทุกคืนคือใช้สัปดาห์ละ
ค่ะ ค่ะ
1-2 ครั้ง
เท่านั้นก็พอเห
เท่านั้นเอง
พอกหนาๆเหมือนทาเนย
รอคะ
ใช
ซึ่งตัว
่
อ๋อ
นี้นะครับจะแบบว่าเป็นแบบว่า milk protein นะครับนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เป็นน้ำนมจากธัญพืช
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะแบบ
ค่ะ
free fragrance ปราศจากน้ำหอมนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือแบบว่าอ่อนโยนอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณของคุณ
อ๋อ
เวลาทานะคุณจุ๊บแจง
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องทาแบบว่าละเลียด จนแบบว่า
นี่เหรอคะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือน
ใช่อย่างนี้เลย
เหมือน
ปาด
คุณจุ๊บแจง
ปัดใช
เนย
ถ้าเกิดเป็น
่
ค่ะ
นักเรียนก็จะให้ 100 เต็มร้อย
ค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนปาดเนยแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็ให้100
ค่ะ
เต็มร้อยโอ้ย
โอ้
ค่ะ
เก่งมาก
ยถูก
นี่คือคนที่ใช้จริงนะใช้เป็น
ใช
กลิ่นหอมนะคะ
่ค่ะ
คุณโก้ขา
ตัวนี้เป็น free fragrance
เออ
อุ้ยเลิศมากนี่นี่นี่
จะแบบปราศจากน้ำหอม
เออ
สมัยก่อนใช่ไหมพี่โก้
แต่แบบว่ามันจะแบบ
อืม
พี่โก้
นวลๆเหมือนน้ำนมนิดนึงนะครับ
เออใช่เหมือนน้ำนมอ่ะ
เนาะ
เพราะมันถ้าเกิดเป็นกลิ่นจะเป็นกลิ่นน้ำนม
โอ้ อ๋อ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่น้ำหอมนะเพราะ
ค่ะ
เออ
น้ำหอมที่ใส่เป็นกลิ่นหอมๆเนี่ยบางทีคนจะแพ้
อ๋อ
นะครับของเราจะแบบ free fragrance
ค่ะ มาจากธรรมชาติ 100%
นะ ใช่ครับ
ใช่จะบอกว่าคุณไม่ต้องตกใจนะคะครีมทุกอย่างนะคะเขาจะซึมเข้าหน้าคุณภายใน
ค่ะค่ะ
ครับ
15นาทีนั่นเอง
ใช่
จะ
ใช่
ค่ะ
ซึมหมดเลยแล้วก็สามารถนอนได้
ค่ะ พอตื่นเช้าขึ้นมาน่าจะฟูจะเด็กจะเด้งไง
บางคน ถูกต้อง
ใช
คะอ๋
่
ใช่ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับเขาก็แบบจะกลัวคำ
อ
อืม
ว่าพอกหน้า
ค่ะ
เพราะว่าพอกเนี่ยลักษณะเก่าๆคือ พอกแข็งๆเป็นมาร์กต้องนั่งหน้าตึงๆ
ว้าว
หรือเปล่า
อืมอืม
ค่ะ
กระดุกกระดิกเดี๋ยวหน้าเหี่ยว
อืม
อ๋อ เดี๋ยวจะเป็นริ้วรอยไหม
ค่ะ
ใช่
แต่ไม่ต้องนะคะเรา
แล้วต้องลอก
ใช่
สามารถ
ออกไหม ไม่ต้องลอกอันนี้เป็นมาร์กนุ่ม
เหรอคะ
อืม
อืม
คือเป็นมาร์กที่แบบถ้าเปรียบเสมือนก็คือเหมือนทา night cream แล้วทาหนาๆ
ค่ะ
แต่เป็นตัวพอกหน้าเท่านั้นเอง
อ๋อ
ใช
ค่ะ
นะครับเราจะดูทีวีโทรศัพท์ทำ
่
ค่ะอืมค่ะ
กิจกรรมอะไรก็ได้ แล้วก็ตอนเช้าทำไมถึงต้องตอนเช้า
ค่ะ
เพราะว่าตัวเนื้อครีมเนี่ยนะครับมันต้องปล่อยให้เขาไปบำรุงอย่างล้ำลึกดังนั้นการ
อืม
อ๋อ
นอนของเราเช่น 5 ชั่วโมงถึง
ค่ะ
8 ชั่วโมง
ค่ะ
ครีมมันได้เข้าไปทำงาน
ค่ะ
อย่างล้ำลึกนะครับ
อ๋อ
อืม
ต่างจากไอ้พวกครีมที่แบบว่าทา 15 นาทีแล้วต้องล้างออกนะ เ
ค่ะ
อ๋อ
พราะลักษณะพวกนั้นนะอาจจะเป็นลักษณะ whitening
อ๋
อ
คือเป็นมี
อ
ืม
กรดผลไม้
มันกัดอะ
ค่ะ
คือมันจะกัดถ้าเกิดเรา
สิ
อืม
อืม
ไว้นานกว่านั้นเนี่ย มันกัดจนหน้าแบบบางเลยนะ
ค่ะ
อ๋
ใช่ค้างคืนไม่ได้
แต่อันเนี้ยคือการบำรุงอย่างเดียวแล้ว
อค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนเช้าเนี่ยสัมผัสแรกนะครับที่ทุกคนจะได้เห็นก็คือว่าหน้าจะนุ่มนิ่มขึ้นบางคนก็เรียกว่า
จริง
อ๋อ
ครีมหน้าเด้งมันนุ่มมันนิ่มกดลงไปแล้วมันเด้งมาอย่างนี้
อ๋อเขาจะซึม่สู่ใต้ผิวได้อย่าง
ใช
ครับ
รวดเร็วใช่ไหมคะ ในเวลาที่เราหลับนอนนะโอ
ใช่ครับ ครับแล้วก็
ถูก
้
คุณผู้หญิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเวลาผัดแป้ง
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยอาจจะทาแป้งแล้วไม่ค่อยติดหน้า
อ่า ใช่ค่ะบางทีเครื่องสำอางก็จะลอย
ร้อนเป็นร่อน ครับ
ใช
ค่ะ
คือเวลาใช้ครีมตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยแป้งจะเกาะติดหน้าเพราะมัน
่ จริง
อืม
มีความชุ่มชื้นจากภายใน
อ๋
นะครับส่วนคุณผู้ชายก็จะสังเกตได้ว่าหน้าใสกระจ่างขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองตัวนี้เนี่ยแบบว่า
ค่ะ
must have ก็คือว่าต้องมี
อา
นะครับอย่างน้อยใช้อาทิตย์ละ1ครั้งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
ค่ะ
หรือจะใช้ควบคู่กับคุณผู้หญิงหรือภรรยาก็ได้
ถูก
อ๋อ
นะครับอ่ะนี่คือตัวครีมหน้าเด้งหนึ่งเด้งนะ
ค่ะ หนึ่งเด้ง
ค่ะ
มาตัวที่ 2 ที่เป็นคู่ขวัญกัน
แล้ว ค่ะ
นางเอกก็ต้องเจอพระเอกถูกไหม
จริง
ค่ะ
นั่นก็คือตัวครีม
ค่ะ
5 เด้งกระปุกสีทอง หรือกระปุกที่เป็นรูปทรงพีระมิดอันนี้
อ๋อ
ว้าว
ตัวนี้นี่นะครับผลิตมาแล้ว
ค่ะ
6 ปี
โอ
อืม
ไม่ได้ผ้ลิตมา 6 วัน 6 เดือน
ค่ะ
หรือว่าประมาณ 3 วันซืนที่
ค่ะ
อาๆๆค่ะ
แบบแล้วมาขายกันนะคือผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วว่าใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วดีจริง
อืม
ใช้แล้วไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่ใครบ้างล่ะที่เหมาะที่จะใช้ครีมตัวนี้
ค่ะ
อา
เรามีการวิจัยนะครับว่าปัญหาหลักๆเนี่ยหลังจากที่คนอยากจะฟื้นฟูหน้าโดยรวดเร็วแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรบ้าง 5 อย่างเลยนะครับสำหรับคนที่อยากใช้ครีมโครี
อืม ค่ะ อืม
1. อยากหน้าเด้งหน้าใส
ค่ะ
ก็คือปราศจากสิวฝ้ากระจุดด่างดำ
ถูก อ๋
อื
โดย
อ
ม
เฉพาะนะครับปัญหาปราบเซียนเลยนั่นก็คือปัญหาฝ้ากระ
ค่ะ
ฝ้ากระ
จริงค่ะ
ซึ่งบางทีแบบว่าบางคนนะฝ้านี่หนาปืดขาดความมั่นใจ
อืม ถูก
นะครับบางคนสิวขึ้นเขลอะนะครับบางคนแบบมีกระกระกระซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่เคยมีกระแต่มัน
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้น เพราะว่าเนี่ยไอ้พวกแสงแดด
ค่ะ
แดด
แดด
ต่างๆ
แรง
แรงบ้านเรานี่ร้อน
นะ ถูกต้อง
ใช
ชื้นค่ะ
อย่างที่สองเลยนะครับปัญหาก็คือว่าอยากรูขุมขนเล็ก
่ อย่ากระชับกระชับ
อ๋อ
ใช่
ไง
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีเสียบุคลิกภาพบางทีคนมองเราไม่ได้มองหน้าเรา
ค่ะ
มองเข้าไปในรู
ไปลงลูกคุ้มขวัญ
ว้า ย
แล้วรูใหญ่นี่มันก็แบบน่าเกลียดถูกไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะ
จร
แล้วก็บางิทีหน้ามัน
ง
โอ
เยิ้มเลยเหมือนทอ้ดไข่เจียว
ไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับอย่างที่ 3
นะ เสียบุคลิกค่ะ
ค่ะ
ริ้วรอยครับ
อุ๊ย
อ่ะ
ไม่มีใครอยากมีริ้วรอยนะครับ
ตายแล้ว นี่ไง ร่องน้ำ
จริง
ไม่ว่าจะเป็น
หมาก
ร่อง
ค่ะ
ตีนกา
แก้มหรือว่าเนี่ยหน้าผากก็ดี
นะพะเออ
อยากจะแบบหน้าแต่งตึงเหมือนวัยเด็กนะครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราตอบโจทย์
อืม
อย่างที่ 4 ครับ คือบางคนที่บอกว่าแพ้ง่าย
ค่ะ
ไม่เคยชนะสักที
อ๋อ
อืม
วันนี้นะครับเรามีแบบว่าเคล็ดลับที่จะทำให้คุณชนะแน่นอน
ว้าวค่ะ
นะและสิ่งสุดท้ายเลยก็คือว่าคนอยากใช้ครีมหน้าเด้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่อยากใช้ครีมหน้าเด้งของจริง อยากใช้ครีมหน้าเด้งของโก้ธีรศักดิ์
ค่ะ
อืม
แต่บางครั้งไปเจอหลอกบ้างว่าแบ่งมาแบ่งขายต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าครีมของเราเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผงชูรส
ค่ะ
แบ่งไม่ได้
ดังนั้นเราไม่มีการแบ่งขาย
โอ
อืม
แล้วก็ของเราเนี่ยได้มาตรฐานอย.ปลอดภัยอยู่มานานกว่า
้
16 ปี
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากสั่งซื้อถูกที่ถูกเบอร์ก็เบอร์ตามหน้าจอนี่เลย
ค่ะ
1577 หรือ 022900999 อ่ะมา
ค่ะ
ค่ะ
พูดที่มาว่า 5 ปัญหาที่คนเป็นและอยากจะตอบโจทย์ด้วยครีม 5 เด้งเนี่ยตัวครีม 5 เด้งนั้นดีอย่างไรนะครับครีม
ค่ะ
อ่า
5 เด้งเนี่ยนะครับก็คือชื่อว่า Pearl Cumin ครีม
อื
ค่ะ
ม
Pearl เนี่ยมาจากคำว่าไข่มุก
อื
ว้าว
ไข่มุกเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องการสร้างเซลล์ผิวใหม่
ม
กระตุ้นรูขุมขน control ความมันบนใบหน้า
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่แบบสมัยนะครับซูสีไทเฮาละกินมุกกันเป็น
ค่ะ
อ๋อ
เม็ดๆเลยนะฮะเพราะว่ามุกเนี่ยมันมีต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ จริง
ค่ะเดี๋ยว
สูงอ่ะ
ค่ะ
เดียนอยาก
ลองสัมผัสเนื้อครีม
จริงค่ะเป็น
ลอง
ก่อนนะ
antioxidant อย่างดีนะคะช่วย
ใช่ครับ
อุ้ย
เหมือนดีท็อกซ์นะ สิ่งสกปรกจากรูขุมขนของเรานะคะ
ใช่ ลองทาก่อน
ตาย
อุ้ย
ลองทา
แล้ว
อุ้ย
ลองดม
ค่ะ
ลองสัมผัส ลองสังเกตว่าเนื้อครีม
อุ้ย
นิ่มมาก
เนี่ยมันซึมง่ายไหมมันเหนียวเหนอะหนะไหม
ซึมเร็วมากคุณโก้ จริงนะคะ
อืม
แล้วก็จะบอกเลยนะคะ ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนุ่มนวลขึ้นนะคะ แล้วก็แบบว่าทำให้รู้สึกเลยสัมผัสแล้วอะนิ่ม
เนื้อครีมเขาดีมากเลยค่ะ
นิ่มจริงๆนะคะโอ้
ใช่ครับ เนื้อครีมตัวนี้เนี่ยคือสุดยอดนวัตกรรมเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนอกจากตัวไข่มุกอย่างที่พูดไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีตัวขมิ้นชันเขาชื่อว่าเคอร์
ค่ะ กลิ่นหอม ค่ะค่ะ อ๋อ
อืม
มินใช่ไหมครับเพอร์เคอร์มินครีม
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวขมิ้นชันเนี่ยช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแล้ว
โดยเฉพาะเลยอ๋อ
โดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ เพราะว่าตัวขมิ้นเนี่ยไม่ใช่ขมิ้นที่เราเก็บตามสวนหลังบ้าน หรือว่าเป็นขมิ้นแบบว่าตามวัดตามข้างทางเป็นพันธุ์เฉพาะที่นำเข้าจากต่างประเทศอีก
ค่ะ
ว้าว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของเม็ดสีผิวหรือเมลานินที่แบบผิดปกติ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่เป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยคือเมลานินใต้ผิวหนังเรา sensitive ต่อแสง
ค่ะ
บางครั้งนะครับโดนแค่แบบว่า
อืม
เชิงเทียนเวียนเทียนในหน้าเป็นฝ้าเลย
จริงค่ะจริง
ค่ะ
และบางคนเจอไฟอย่างนี้แรงยิ่งกว่าพระอาทิตย์นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยต้องออกแดด
จริง ค่ะอืม
บางคนทำงานอยู่หน้าแบบตู้ก๋วยเตี๋ยวเงี้ยลวกหรือว่าเตาถ่านเลยก็
จริง
จริงค่ะ
แล้วแต่ทำให้หน้าเราเนี่ยนะครับหมอง
โอ
ถูกแล้ว
คล้ำ
้
นี่บางคนทานยาบางชนิดนะคะเช่นยาคุมบ้าง
ค่ะ
ครับ
ยาชนิดทำให้หน้าเป็นฝ้าด้วยก็มี
หรือรวมถึงนะคะวัยสวิงสวายวัยทองนะคะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดฝ้ากระจุดด่างดำอันนี้รักษายาก
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช
นะ
ใช่ครับ
่
วันนี้นะครับแค่ 2 ตัวเรามีภาพ
ค่ะ ค่ะ
before และ after ของคุณผู้ชมนะครับที่ส่งกันเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรระหว่าง
ว้าวค่ะ
1 สัปดาห์นะครับ
อืม
อุ๊ย
อันนี้ 1 สัปดาห์เนี่ยเห็นไหมหลุมบ่อมันตื้น
อันนี้รูขุมขน
ขึ้นเห็นไหม
ค่ะ
หลุมเนี่ยมันตื้นขึ้นบางคนก็จะเรียกว่าตัวนี้เป็นครีมเรียกเนื้อ
เรียกเนื้อด้วยเหรอคะ
คือให้แบบว่าฟูขึ้น อันนี้คือ 1 เดือนผ่านไป
ว้าว ค่ะ
อุ๊ย
รูขุมขนเห็นไหมป้าปุ้ย
สิว
ค่ะ
มันจะกระชับขึ้นรอยสิวเนี่ยที่จาง
ใช่
อืม
เนี่ยก็จะจางหายลง
ค่ะ
จริงค่ะ
นะครับประมาณ 90% เลย
ว้าว
นะครับผ่านไป 2 เดือน
ค่ะ
น่าจะยกกระชับเป็น V shape ครับ
อุ๊ย
ฝ้ากระจุดด่างดำหายไปประมาณ 90%
ช่วยเรื่องความหย่อนคล้อยของริ้วรอย
ใช่ครับ
อ่า
ต่างๆได้ด้วยนะคะโอ้
คือความกระชับความเต่งตึง
ค่ะ
ความสาวเนี่ยมันย้อนกลับมาเป็น 10ปี บางคนถามว่าเอ๊ะแล้วมีรูปโก้หรือเปล่าหรือมีแต่รูปคนอื่นนะครับ
อืม ค่ะ
เออเออ
วันนี้ก็เลยขออนุญาต
ว้ายตายแล้วคุณโก้
ตัวด้านซ้ายไม่ใช่คนด้านซ้ายเนี่ย
<laughs> คนด้านซ้าย
ก็คือตัวโก้เองนะครับ
โอ้
ซึ่งตัวโก้เองเนี่ยก็อันนี้ประมาณ 4 ปีที่แล้ว
โอ
ค่
นะครับ
้
ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบวชเรียนอยู่พอตอนบวชเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะอืม
พระถือศีล 227 ข้อ
ค่ะ
ไม่สามารถทาครีมได้ ไม่สามารถอะไรได้
อืม
เราก็บิณฑบาตกวาดลานวัดทำตามปกติ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยหน้าตาก็หมองคล้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามวัยจึงเป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเนี่ยขนาดเราไม่ได้ดูแลตัวเองเดือนกว่าๆ
อืม
อย่าขนาดนี้เลยอ่ะ
นะครับ หน้าไปร่วมเป็นปี
จริง
เออ
แก่ไป1 ปี
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมบางคนเนี่ยนะครับไม่ดูแล
ว้าว ค่ะ
1 ปี
ค่ะ
ค่ะ
หน้าแก่ไป 10 ปี
เนี่ย
ถูก
บางคนนะครับไม่ดูแล 2-3 ปีเท่านั้นแหละคือแก๊สระเบิดเลยไง
โอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เหมือนแก๊สระเบิดเลยดังนั้นวันนี้นะครับขอเป็นแรงบันดาลใจขอเป็นไอดอลขอเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นในการดูแลผิวพรรณของคุณผู้ชมนะครับด้วยตัวก็เอง
โอ้ ค่ะ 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 อืม
ค่ะ
กับ Kory Serum นี่คือแค่ 2 อย่างเองนะ
สองอย่าง
ใน 5
ใช่
นี่ก็ประทับใจแล้วอะตอบ
เด้งนะ
เออ
โจทย์ได้หมดเลย
สารสกัดอีก 3 ตัวที่อยู่ในครีม
ค่ะ
5 เด้งทรงพีระมิดสีทองนะครับนั่นก็คือสารสกัดจากชาขาว
ค่ะ อื
นะครับชาขาวนี่จากตำนานเล่าว่าให้ความชุ่มชื้นมากกว่าชาเขียวถึง
ม ค่ะ
5 เท่า เก็บได้บนยอดเขาสูงเท่านั้น แล้วก็เก็บได้แค่ปีละ 1 ครั้ง
ค่ะ
โอ้ย
ซึ่งตัวนี้ช่วยในเรื่องของแบบแผลเป็นแผลคีลอยด์รอยแผลเป็นจากสิว
อื ม
ค่ะ
นะครับบางครั้งเนี่ยอย่างที่บางคนเนี่ยเป็นรอยแผลเป็นนะครับแล้วเป็นรอยดำหรือ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยเป็นสิวแบบ
ชอบกดสิวไง
เออ
คือ
ชอบไปเลเซอร์อะไรอย่าง
เออ
3 เดือนก็ไม่หาย
เงี้ยอืม
6 เดือนก็ไม่จางกลุ้มใจนะครับรอยดำต่างๆ
ค่ะ
ตัวนี้ใช้ไปปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ย2
ค่ะ
สัปดาห์
อ๋อ
รอยจางนั้นมันหายไป
อุ๊ยตายดี
ค่ะ
1 เดือนคือ
มาก
happy
ว้าว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของตัวชาขาวเพราะมันมีความชุ่มชื้นสูงนะครับตัวที่
ค่ะ
4 นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับสารที่อยู่ในตัวเพอร์คูมินครีมนั่นก็คือสารสกัดจากผลมะเฟือง
อืม
ว้า
ตัวผลมะเฟืองเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของการลดการ
ว้าว
irritate ของผิว หรือว่าการอักเสบแพ้ง่าย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นแบบว่าสิวหัวช้างสิวหัวหนองสิวเสี้ยนสิวรอบเดือนก็ดีเนี่ยบางที
สิวสตรอเบอรี่สิวหัวหนองอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช้ได้
เออเออได้หมด
ใช่
หมดเลย
เลย
ดังนั้นเนี่ยเป็นสิวใช้ดีชะงักนักแล
ว้าว
คุณผู้หญิงที่มีปัญหารอบเดือน
ค่ะ
บางครั้งจะบอกว่า เอ๊ะทำไมรอบเดือนมาสิวขึ้นคาง ขึ้นหน้าผากขึ้นแก้ม
อืม ค่ะ
แหมยังไม่ทันจะ happy เลย สิวขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ
จริงอ่ะดิฉันก็เป็นสิววัย
จริงค่ะถูกค่ะ
ถูกต้อง
สาวขึ้นตลอดเลย
ค่ะ
พอเวลาใช้โครีไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่ารู้สึกว่าหน้ามันสมดุลหน้าใสได้
อืม ค่ะ
365 วันเลย
โอ้โ
โอ้โ
นะครับดังนั้นเนี่ย
หค่ะ
ห
มันเป็นเคล็ดลับง่ายๆ แต่คุณมีโอกาสที่ได้ชมคลิปนี้หรือเปล่านะและตัวสุดท้ายก็คือวิตามิน
อ่า ค่ะ
E เข้มข้นถ้าไม่เข้มข้นเราไม่ยอม
แน่ ใส่เข้าไปอีกเหรอคะ
5 ตัวเลยเป็นครีม 5 เด้ง
โอ้โห
สุดยอด
ซึ่งวิธีใช้ก็คือทาเช้าแล้วก็ก่อนนอน
แค่นั้น
นะครับแค่
อ๋อ
เอง
นี้เองอ่ะนี่คือ
ค่ะ
2 ตัวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวที่3เนี่ยที่แบบเป็นตัวของแถมเนี่ยคือรอบดวงตา
อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็นรอบดวงตาทองคำ
เขาบอกว่า
ชอบมาก
นะครับเป็นทองคำ 24K
รสมากอันเนี้ยโอ้
ใครมีปัญหารอบดวงตา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ค่ะ
ดำนะครับรอบดวงตาคล้ำ
นี่ไง
เป็นหมีแพนด้า
อยากจะได้ตัวทองคำเนี่ยไปแบบว่าช่วยนะครับ
โอ
เพราะบาง้ทีคนที่ตาบวมเนี่ยมัน
ทองค
ค่ะ
เกิดจากว่าระบบเลือดใต้ดวงตาเนี่ย
ำ อืม
อืมค่ะ
มันไม่ flow
ใช่ค่ะ
นะตัวนี้ทาลักษณะวนเข้านะครับดูหน้าโก้นะ
ค่ะ
วนเข้าคือสวนกับกล้ามเนื้อ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือตามกล้ามเนื้อนะ
อ๋อ
สวนกับกล้ามเนื้ออย่างนี้นะให้เห็นเลยนี่ทาให้เห็น
ค่ะ ว้าว
หน้าเราไม่ได้แต่งเราโชว์งานผิวกันเลยนะครับนี่อย่าง
นี
นี
นี้
่
่
ค่ะ
นี่คือรอบดวงตาจะทาด้วยตัว
ค่ะ
5 เด้งก็ว่ากันต่อไปแต่ถ้าเกิดสมมติคนมี
ค่ะโอ้
ค่ะ
ปัญหาที่
ค่ะ
อยากได้ครีมกันแดดดีๆ เพราะว่าการดูแลต้องควบคู่กับการป้องกัน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ตัวนี้นะครับเป็น
ค่ะ
SPF 50 PA บวกบวกบวกลักษณะเป็นมูสใยไหมไม่ใช่ครีมหรือเจล
ค่ะ
ว้าว
ตัวนี้นะครับ
ไม่เหนียวเหนอะหนะใช่ไหมคะซึม
อุ้ย
จะเหมือน
สู่ใต้ผิวได้รวดเร็วใช่ไหมคะ
BB จะเหมือนรองพื้นจะเหมือน
อ๋อ
จริงด้วยอ่ะ
foundation แต่
อ๋อ
มูสยายไหม
ไม่ใช่รองพื้นและไม่ใช่ foundation วันนี้เราจะมาลองมาทาหน้าให้ดูเลยนะครับดูแก้มโก้เลยนะฮะ
ค่ะ โอ้
หน้ามันจะขาวใสขึ้น1 step นะครับ
ค่ะ
แต่มันจะเหมือนรองพื้นแต่มันไม่ใช่รองพื้นแล้วมันก็จะซึมง่าย ไม่เหนียวเนอะหนะเห็นไหม
อุ๊ย
เนี่ยซึมเข้าไปละ
ซึมมาก
ฮะ
เติมระหว่าง
เลยอ่ะ
ซึมเร็วมากเลยอ่ะอ๋อ
วันได้เลยด้วยใช่ครับ ตัวนี้คือตัวกันแดดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราจะให้ดูเลยว่าตัวนี้เราไม่ได้เป็นรองพื้น ดังนั้นบางคนคุณผู้ชายจะใช้ได้หรือเปล่า
อืม
ใช้ได้ของโก้นี่ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ โอ
ก็
อุ้ยนี่
้
คือว่าอันนี้เป็นที่ลบเครื่องสำอางนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะลบไอ้ตรงที่เราทาตะกี้กันแดดตรงนี้นะฟึบ
ค่ะ
หน้าสดนี่ไงหน้าจริงเลย
อ่ะ ดูเห็นไหม
อุ๊ย
กระดาษขาวปกติ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ไม่มี แล้วบางทีแบบอ่ะแต่งหน้าหรือเปล่านี่ลบเลย ลบทั้งหน้า
ลบให้ดูเลยใช่ไหมคะ
ลบให้เห็นเลยนะครับ ว่านี่คือหน้าจริง
มีรองพื้นหรือเปล่า
อุ๊ยตามปกติ
ว่าเรา
นี่
แล้วคุณโก้เข้ารายการคุณก็ไม่ชอบแต่งหน้าอยู่แล้วนะ
ไม่แต่งหน้าครับเพราะว่า
ไม่แต่งหน้า
เออ
เราเป็นงานผิวอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามาแนะนำเครื่องสำอางแต่โบกมันหนา 5 เมตร
อ๋อ
ใช่ไหมคนแนะนำเรื่องหุ่นหุ่นก็ต้องดี
ค่ะ อืม
คนแนะนำเรื่องหน้า
ค่ะ
ถ้าหน้าไม่ดีจริงจะมาแนะนำคนอื่นได้อย่างไร
ค่ะ อ
แล้ววันนี้เรามาเป็น
๋อ
นี
ตัวแทนมา
่ใส่
ค่ะ
เป็นไอดอลมาเป็นตัวอย่างนะครับ
วิ้ง
ให้กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขาอยากจะดูแลตัวเอง
ค่ะอืม
ดังนั้นวันนี้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มกับโก้ธีรศักดิ์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
Kory Serum ครีมหน้าเด้งขอทวนโปรโมชั่นอีกหนึ่งทีด้านหน้าเลยนะครับก็คือว่าเซตครีม
ค่ะ
6 เด้งประกอบไปด้วยกระปุกสีเงินและสีทองนะครับคู่นี้ปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
4,350 แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ voucher ให้ 40 สายแรก ลดไปเลย
ค่ะ
1,000 บาท เหลือ
3,350 บาท
3,350 แต่ยังไม่พอนะครับ วันนี้ใครที่โทรเข้ามานะครับ
ค่ะ
เราแถมไปเลยให้เลือกแถมกันแดด หรือรอบดวงตาเลือกนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวใดตัวหนึ่งสิริรวมแล้ว 1 เซตได้ 3 ชิ้น
ค่ะ
จาก 5,600 จะจ่ายแค่ 3,350 และยังไม่พอ 20 สายแรกวันนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ
ค่ะ
ตัวจี้นะครับ ตัวอเวนจารีนำเข้าจากญี่ปุ่นจาก 2,800 บาทนี่นะครับให้ฟรีสิริรวมแล้วนะครับ
ค่ะ
8,400 บาททั้งเซตแต่ 20 สายแรกเราให้ไปเลยจ่ายเพียง
3,350 บาทค่ะ
3,350 ที่ 1577 02 290 0999 บางคนคิดว่า
ว้าว
1577 เป็นเบอร์แบบว่าดูดวงหรือเปล่า 9 บาท 15 บาท
ไม่ใช่
เป็นเบอร์สั้นๆจำง่ายโทรได้เหมือนเบอร์บ้านทั่วไปนะครับโทรเบอร์ไหนติดก็สะดวกคุยเลยจองสิทธิ์ได้ใช้บัตร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
credit card ได้
ถูกค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอย.ปลอดภัยจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณเลยครับ
ค่ะรีบโทรเข้ามา
เอาละค่ะ